เราพูดถึง chord basic กันมาแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึง chord ทาบกันบ้างนะฮะ เป็น chord ที่ใครหลายๆคนเนี่ยหวาดกลัวนะฮะ ก็กลัวได้ครับ แต่ว่าต้องกดให้ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเจอตลอดครับ ใช้ตลอดกาลนะครับ ทีนี้เวลาเราจับ chord พวก open chord เนี่ยครับ พวก chord ธรรมดาที่เราจับเนี่ย C พวก A D D minor อะไรพวกนี้นะฮะ มือเราจะเนี่ย จะจับแบบ กำรอบคอนะฮะ นิ้วโป้งอยู่ข้างบนนะครับ แต่พวก chord ทาบเนี่ยจะจับ ต่างออกไป เราจะไม่มือเราจะไม่แบบนี้ละ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นิ้วโป้งจะลงมาอยู่ตรงกลางๆนะฮะ แล้วก็ข้อมือเนี่ยออกมาข้างหน้านิดนึง นะสังเกตอันเนี้ย หลังมือเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังนี้ แต่อันนี้เนี่ยจะออกมาข้างหน้า เห็นไหมฮะ อ่า ต่างกันนิดนึงนะครับ ทีนี้เวลาเรากด ทำไง ทำเหมือนเดิมครับ นิ้วโค้งๆ ยกเว้น นิ้วชี้ครับ เราจะทาบก็คือ พยายามให้มัน ตรงกับนิ้วอื่นนิดนึง อาจจะงอได้บ้าง บางคนก็เห็นงองออย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้ามันไม่บอดนะฮะ แล้วเวลาเรากดเนี่ย เหมือนเดิมครับ ชิดขวา อ่า อย่าไปทาบตรงนี้ครับ มันจะต้องใช้แรงเยอะกว่าเดิม แต่มาหน่อยฮะ แล้วก็นิ้ว ไม่จำเป็นต้องแบบว่า กดโดนสายตรงเป๊ะ คือของผมเนี่ย เวลากดโดนสายเนี่ยมันจะอยู่ตรง ข้างๆนิดหนึ่งด้วย นะฮะ เอียงได้นิดหน่อย ผมไม่ต้องแบบว่าทาบพอดีอะไรเงี้ย เราเอียงได้นิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น chord F อ่า ก็เดี๋ยวให้ไปสัก สองฟอร์มแล้วกันครับ ง่ายๆ อันนี้เป็น chord ที่มี root สายหกนะฮะ อันนี้เป็น chord F นะฮะ F minor ก็เอานิ้วกลางออก อ่า ไม่ยากนะครับ มันจะต้องใช้แรงนิ้วชี้นิดนึง คือพวกนี้เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันนิ้วมีแรงปุ๊บมันก็หายบอดนะฮะ แล้วก็ฟอร์ม root สายห้าเป็น chord B จากนี้ครับ อันนี้จะต้องกาง นิ้วนิดนึง อ่า อันนี้ B minor นะฮะ ก็สองฟอร์มเนี้ยหลักๆเนี่ยใช้เยอะมาก อืม แล้วก็ลองไปฝึกเปลี่ยนกับ chord ธรรมดามาเป็น chord ทาบ ให้มันคล่องนะฮะ เราฝึกมือซ้ายอย่างเดียวก่อนก็ได้ อาจจะเป็น C กับ F อ่าอย่างเงี้ยครับ ก็เวลาเราไปเล่นเพลงเนี่ย สังเกตว่ามัน ส่วนใหญ่มันก็จะมีครับ chord ทาบฮะหนีไม่พ้นนะครับ นะลองไปฝึกกันดูครับ อ่าสุดท้ายนะครับ อย่าลืมเว็บไซต์ผมนะฮะเข้าไปชมกันได้ครับ ของ free เยอะแยะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะฮะช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ